มุดไปไทยมาเลยเซนที้าที่สามอยบินไม่ง่ายทีเก้าที่สามทำเลี้ยงจ่ายเถนก้จ่ายเนี่ยโดยเอามาหนี้กับบาจ่ายค่ายาให้นี่เดนไม่มีนะกลับสบายดีเด้อนกลับสบายดีเลยกับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมุดสุขู่สุขคนเนาะค่รจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะแล้วกับพี่น้องทางฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบ่าวคำอุทุมพรคือเก่าเนอกจากพี่น้องเนาะ

อ่าอยู่ทางในเด้เนาะเบึงเบึงเบึงเบ,บรรยากาศนะฮะใกล้จะค่อยคามดงแรงเด้อพี่น้องเลยเนาะพากันมาสามคนวันนี้เนาะบาสตากับบอสจิตเพื่อนพา,ากันขี่รถจากมาเพื่อนพี่น้องเนาะอืมโอ้พากันอ่าสาบเบิ่งเบึง,บงอ่าสิ่งโง่ยอดเข้าไปาทางในเนาะเอ้ยจังได้อ่าสบายดีเด้อ้เนาะสบายดี อ้าทุกคนนะ้อยเนาะใเฉลี่ย้ยนะี่เนาะเอยเดือดเตะเ้ยบบ่บ่ทางนเลีบแล้วอ้าวใบใบเฉลี่ยยู่ด้เชน, <c oughs> นีน่เนาะอ้ดกคเลยสบายดีนะไอ้เด้อหักหักกำลัง <c oughs> ใกล้ชิเล hmm. <é. S 1> ่แล้วเพื่น้องเนาะบมานี่ก็หลายมือเ้ยนี่อามบรรยากาศมันก็ลุกๆเลยเนาะากันมายังมยายามทั้งองาเพื่อนเพื่อนข้ยินค่าวว่างไรคุณนายเป็นไข่บอ้ไข่บดสองคนไข่บด

ต่อบานประตูเลยบ่ตประตูเนาะแบบนี้เนาะบขบ้นเอื้นบืนยุดเนาะบืนเนาะวันทิตยวันพี่นอยเนาะวันทิตเพิ่งต้องยุดวันทิตอพี่น้อหสหน่อยมไมเลยโอ้ฉันใส่เมือนี่ทั้งไอ้ไอ้างคนนี้สาบทั้งนี้ได้เ่อพี่น้องเนาะยัง อ่าไม่ไหมอาพาบา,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 างนี่หักก็นเร็ววะนี่บอสด้วยโอ้เนาะอ่าเร็วครั้งนี้ก็แมนเนาะออกไปนอกด้วยเพี่น้องเนาะกินข้าวเที่ยงเลยบ้าง <c oughs> กับใครอ่าเนาะคักคักโอ้ยไก่แล้วไก่เล้าพี่นอนน้อยเนาะ thằng à nó chốt quên đi bơm ma bơm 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 quên quên cái nó một thật thái nó nó một của ná sao bài đi nó chốt cái nhá cái sao bài đi tiền à, đây bơm sao bài, bài không không gì đấy? mười <laughs> โอ้ยน้องเปพี่น้อง,องเลยเนาะ <c oughs> น็นกน้อยนี่ไปทางไหนทางไหนก็มีแต่คนบวสบายเปิดผี้องเลยเนาะอ่าคือว่าเลยเปิดผีดองเลยบรรยากาศอ่าอยู่ทั้งอ่าบ้านมะขั่มเด่นนี่มันก็ล้มขนาดเปิดผีดองโอ้ยเนาะอ่ามืัอนี้ก็ได้มาอ่าเยี่ยมมาืยามเนานะมาเยี่ยมมาืยามทั้งอ่าก๊กวัวกองอ่าแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นเพราะว่าได้ยินอ่า

นจกนจกขอกมาไหนาพี่ดูขอมาไนาพี่ไปอ่าเนาะมีแต่ผูอ่ะเป็นใครเป็นนาไว้ข้างนองเลยเนาะเมืองเมืองเมืองทางไทยกันินร้อยเนาะนนบนบวได้ไีเนาะใหม่ๆนึงเนาะเกิดโรสบายดีสบายดีรับพี่ ออเนาะไหสบายบ่ไข่้ไขเนี่ยคน่เีไ่้ก่เชาเพงเกอยากลงืบ้านาชไม่านหนึงกระับยาเนัจากสัยาแล้วถึงกรับเมนอนนอนรอหาย ่ว่าเทียมทาง้าเป็นเจ็บบนทักยาดีข้ามันดยว้ามได้น่ะวัน้ามก็ได้เปี่ยนรอมีแต่ไู้อยบดไปา้ามู่นไม่ได้เมื่านเล่นจ่ายเ่ดินโดนเอามาดีกับมั่นใจายาให้กเมันเข้า่แ้ค้าอดิวยดได้โอ้ยดูน่้วัดดได้ดดด

ไปบ้านเด็ก no, mm ็นอนไปชาลิงไปนอนถุนกับขาแทนนอนถุนช right? yeah, okay. uh ิมาอีกนอนขาไม่ใชมันจ่ไดรงันหนยกั้งแบงและกินด้วยมันนีาสนเนกินยาอะไรบ้างด้วอจกว่าเย็นนะจะนอนต้องใส่กินากนเลงนินอยการกินือบมช่ก่อม่องบว่เสากนเล้งกกนแต่พูนาแลบเศแหกินนี่เป็นยาขี้หอดเลย่ะน้อย โมเดข้ากันกินขนมลายกินน้แข็งกินน้ำแข็งกินน้ำแข็งปโรงเรียนกินขนมลายไหมน้ำปั่นปูจ๊ะคดขี้ดื้อพ่อมากนอนรอยนะก็เลยตกใจเก๋เนานเห็ดเวียกี่งองไหมเนาะสีจาาม็แล้วเลยนอนเม่คืนกอนนอนถามว่ากินอะเลเลยันดีหน่อยตนกมดิใิหาเนาะ

ว่าขันเล่ใจนี้แหละที่เราเลือนการผลิต้าด้มีแต่ว่าเพื่อสาษานังเาเป่าเสีงไเชื่อน้ะอ่างนี้่ว่าเรื่องพวกในการเอาควาอย่างนี้ได้ปหมบ้างมีแล้วแต่กาเรื่องมาครับนีแล้วเนาะแบบนี้แล้แต่คซีโฟยาด้สำรองบ้องเอไปแ็คือว่า้ลองจกจะได้ขึ้นจกขึ้นงามปูตาันรชูหากนเกงเด

I'm saying no.

ต่มเต็มเตมเป็นฟืนมั้งฟืนว้าไข่รัดไข่ดอีดหาแล้วคนยันไปไข่ตุ่มนะตกใจของถั่วเบื่เจะตุ่มในถั่วเบื่อได้ทเดียวอนแยกไนยังด้ตุ่มเรื่องะแตกเรื่องตุมไก่เพาะว่าเดี๋ยวไปตรวจเหมืนจะสีดยาหายปั่วจะยาเพราะสี่นีก็คนอะไรนะด้วยคนละแบ่

đó <laughs> đấy đâu là không đấy chẳng nó nào ừ, nó, về cái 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 อคย่กเนาะกนาอ้โหพี่น้องิแรเนาะเรืองสูคนะไเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงพายพี่น้องเนาะิอมจรมุงชิคอสามมุ้งเลบอจีด้วยหรือว่าคอไสิคำําไรเำเดียวังนี่นะคือีโบแดงได้คุณตัางหลังบ้านได้มันห่มเนยไปพี่น้องเยเนาะมันก็ไม่ลุ่มขนาดปลาตอลุ่มขนน ยอร่งเน้อยเนี่เรื่องเพื่อนเนาะเื่องเพือนน้คือใ แล้วบริยัทเสียงอันอาทิตเนาะความรมแห้งขนาดถยพี่น่อยเนาะเป็นยังไงสคัเนาะอเคพี่เราแต่งแน่แม่น ั่นแหละพี่น้องเอ้ยทา้งวิจิเด่นแต่บริมีอย่างไรนี่เรามาดูแต่เนาะหาจตกมาครับเด็ครับหาคนเดี่น้องเบื่อนเพือนเนาะหาว่าอ่ามาเป็นอย่างไรพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าเพื่อนเดี๋ยวนี้ทางช้างเดี๋ยวนี่คนเด๋อกำลัง่าเอ่าอัดเสาอยู่เนาะบวกเสาบวกเสาบวกเสาเนาะแต่ว่าวดีใจน้ำครอบครัวบเพื่อนพี่น้องจากคนที่ว่ายังบีทันมีอย่างเนาะทางผู้ใหญ่เพื่อนสวยเนาะสวยก็มาเนาะเพื่นได้เฮือนได้ชาน ในซานพี่้องเอ้จรในกบขอกาบบคุณเนาะเ่เเพิ่นพี่้องเอ้เจาร่ช่วยแข่งครอบครัวของพี่องเป็นมีได้ันมีพี่้องเอ้ยแี่และกบกบบคุณเนาะคุณยเจะดีดูว่าอายเนาะี่วาได้ผ่านเงินผ่นทางปเซ็นเพิ่นเนาะให้ทางปเซ็นเพิ่นมาอบให้แต่ว่ารเรเพิ่นถมา่าบินยังพี่รองเอ้ทางมินจะดงกเอามามอบเหรียอนเนาะจรกขอกคุณ เพิ่นเนาะขอให้อ้ายอะไรก็เอื้อยเนาะนี่ค่ะก็กลัวอยู่ดีเองเด้อเนาะความเจ็บอจะได้ความไข่จะมีปรัชนาได้ชิมได้ขอให้ได้ดำลังใจปรัชนาเด้อเนาะ้อพี่น้องเอ้ยมาสต์น้องพี่น้องการับคลิปมี่นี่น้องประคำโดยทั้งประจิตอ่าบระคำเนาะอ่าขอให้พ่่อแมพี่น้องมาสนุกทคนที่ต่ามาติดตามชมแล้วให้งกำลังใจเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีเฮงบ้ดสุขทุกคนไในพี่น้องเลย ขณะคลิปนี้ทางผูจิตนและกับบอค้ำนาะขอก่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องบ๊ายบายโอเคพี่น้องโอเคเด้อ